สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสู่ประชาคมอาเซียนนะครับ รายการที่ส่งเสริมให้คนไทยติดอาวุธทางปัญญาเพื่อพร้อมเข้าสู่สังคมอาเซียนนะครับเช่นเคยอยู่กับผมสุภวัส วรมาลีครับแล้วก็ต้องสวัสดีอาจารย์จีระด้วยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมประเด็นที่เรียกได้ว่าฮอตที่สุดเลยก็คือเรื่องของโรฮิงญาครับอาจารย์ครับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ได้ติดตามเรื่องนี้
ก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคุณบิ๊กถ้าเรามองจาก
ครับ
มุมมองของมนุษยชนใช่ไหมเขาก็ ไม่มีแผ่นดินอยู่ใช่ไหมทุกคนก็
ครับ
ต้องดิ้นรน เพียงแต่ว่า พอมาถึงประเทศไทยเนี่ยมันก็เป็นข่าว
ครับ อืม
และบังเอิญเป็นข่าวซึ่งทำให้ประเทศเราเสียหายด้วยใช่ไหม
ครับ
เพราะก็มีการค้ามนุษย์อะไรเกิดขึ้นนะฮะ ก็ผมก็เลยนึกถึงที่ยุโรปเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
คนในโลกก็เมื่อเมื่อเมื่อไม่มีโอกาสอ่ะใช่ไหม เขาก็จะอยากมีโอกาสไปแต่คราวนี้
ย้ายถิ่นครับ
ขึ้นไปทางรถไฟก็ดี
ครับไปทางบกด้วย
รถอะไรก็ดีเนี่ยมันก็เสี่ยง
ครับ ครับ
ก็เลยต้องมาทางเรือใช่ไหม
อืมครับ
ที่น่าสนใจคือก็มาที่ประเทศไทยด้วยที่มาเลด้วยที่อินโดด้วยอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยมีความรู้สึกว่าการที่เราทำเรื่องคนเนี่ย
ครับเป็นทางผ่านครับ อินโดนีเซียครับ
เรามาสะท้อนให้เห็นสังคมไทยใช่ไหม
ครับ
อยู่อย่างสบาย ภายใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีข้าวกินอะไรเงี้ยแล้วมีศักดิ์ศรีมีชาติของตัวเองนะฮะคืออยากให้
ครับ อืม ครับ
ประเด็นแค่นี้ว่าว่าเหตุการณ์แบบนี้มันก็สะเทือนใจอ่ะใช่ไหมฮะ
อืม
เพราะบางทีก็ก็ จมน้ำไป
ครับเสียชีวิตโรคอุบัติเหตุหรือว่าครับ
ที่ที่ที่ยุโรปก็เกิดขึ้น
ครับ
ในยุโรปเองก็มีความพยายามที่จะเกิดขึ้นคราวนี้ ชนชาติเหล่านี้ มันถูกในอดีตคนอังกฤษก็ไปเอามาจากบังกลาเทศใช่ไหมฮะ
ครับ
มาอยู่ที่รัฐรัฐหนึ่งที่ลักไข่
ยะไข่ยะไข่ครับอาจารย์ครับ
ยะไข่ยะไข่เนี่ยนะฮะ แล้วก็คนพม่าเองเนื่องจากเขาเป็นพุทธใช่ไหมเขาก็ไม่
อืม
ไม่ค่อยจะต้อนรับเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ให้เห็นถึงท่านผู้ชมฮะว่ามนุษย์เราเนี่ย
ความเห็นต่างกันครับ
คุณบิ๊กฟังนะ
ครับ
ถ้ามีความมุ่งมั่น
อืม
มันบางครั้งก็มีความสามารถในการเอาชนะอุปสรรค
ครับ
แล้วคนเหล่านี้ คือความสำเร็จอันหนึ่ง
ครับ
นะฮะอย่างคนไทยเราอาจจะสบายเกินไปใช่ไหม มันก็เลยไม่มีแรงผลักดันที่ไปสู้กับเขานะครับผม
ครับ
บทเรียนก็คือให้เราได้ตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยครับ
ครับครับเอาละครับไปถึงเรื่องของด้านกีฬาบ้างดีกว่านะครับเพิ่งทราบว่าอาจารย์นะครับในฐานะอุปนายกสมาคมบาสเกตบอลเพิ่งไปมาเลเซียมาอีกแล้ว
คืออยากเล่าให้ฟังว่ากีฬาเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ระดับนานาชาตินะฮะ
ครับ
เพราะสมาคมเราก็เป็นสมาชิกของ เขาเรียกฟีบ้า
ครับ
ฟีบ้าในโลกนี่ก็มีทั้งหมดเกือบสองร้อยกว่าประเทศ
อืมสมาชิกนะครับ
แต่ว่าในเอเชียเนี่ยก็จะมีประมาณเกือบห้าสิบประเทศ
ครับ
ที่ผมไปเนี่ยมันเป็นสัมมนาที่จัดโดยฟีบ้าโลกบวกกับฟีบ้าเอเชีย
อืม ครับ
แต่เชิญเฉพาะ ประเทศในกลุ่มอาเซียน
ครับ
ทั้งสิบประเทศนะฮะคือข้อดีก็คือว่า ถ้าเราไปแล้วเราเข้าใจ เราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ครับ
จะเห็นว่าองค์กรระดับโลกเนี่ยเขาจะช่วยเราได้หลายอย่าง
ครับ
นะฮะ อันแรกก็คือว่า ฟีบ้าเวิลด์เนี่ยก็ไปอยู่ในโอลิมปิกสากล
อืมครับอาจารย์
นะคือโลกเราจะมีโอลิมปิกแล้วก็มีสมาคม
อืม
และโอลิมปิกสากลเนี่ยจะไม่ส่งเงินโดยตรง เขาจะผ่านโปรเจกต์หนึ่งชื่อว่า Olympic Solidarity
อ๋อครับ
นะฮะ ซึ่ง Olympic Solidarity เนี่ยก็เป็นหน่วยงานซึ่งจะพัฒนา เพราะนั้นทางฟีบ้าเอเชียก็เลยบอกว่าอย่างประเทศไทยเนี่ย ถ้าเราไม่ส่งโครงการของเงินไปที่โอลิมปิก
ครับ
สากล Solidarity ผ่านโอลิมปิกในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะเสียโอกาสนะนั้นอันนี้กลับมาเนี่ยผมก็จะบอกทางสมาคมว่าอย่างสมมติเราจะจัดเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
ไทยกับประเทศในกลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยหรือไทยกับเรื่อง
ครับจี เอ็ม เอสนะครับ
เรื่องเยาวชนอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็จะมีเงินให้แล้วประเด็นที่สองก็คือว่า
ครับ
เวลาเราไปประชุมแบบเนี้ยถ้าเราได้ออกความเห็น
อืม
เราก็จะเห็นว่าบทบาทของประเทศไทยเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับนะฮะเพราะว่าบาสเกตบอลเราในใน
ครับ
Southeast Asia เราก็เป็นรอง เฉพาะประเทศฟิลิปปินส์
อืมครับ
แต่ถ้านับนับเหรียญทองเนี่ย เราเราเราได้เหรียญทองผู้หญิงใช่ไหมสี่เกม
ครับอาจารย์ ครับ
แต่ว่าเราได้เหรียญเงินของผู้ชายเพราะฉะนั้นการไปคราวนี้เราก็ไป
อืม
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันขณะเดียวกันเราก็มีโครงการที่เราจะต้องกลับมาทำอย่างเช่นเขามี ระบบซอฟต์แวร์
ครับ
นะฮะ
อืม
ซึ่งทำให้เราลงลงทะเบียน
อืม
ผู้เล่นอะไรเงี้ยนะฮะคือคือองค์กรพวกนี้เป็นองค์กรซึ่งมีมีมาตรฐานของการ
ครับ
กีฬาสากลเนี่ยค่อนข้างจะมากแล้วก็จะพัฒนาสมาคมอย่างเราอะนะฮะให้เป็นสมาคมที่มีศักยภาพในการดูแล
ครับ ครับ
บาสเกตบอลในประเทศเหล่านั้น
ครับผม
นะ
เอาละครับแหมอาจารย์ได้เกริ่นถึงเกี่ยวกับเรื่องกีฬานะครับพอดีเลยครับช่วงหน้าเนี่ยเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับเป็นรองศาสตราจารย์ดรสุพิษมหาอสมาหิโตนะครับท่านเป็นประธานคณะกรรมการฝ่ายสตรีและกีฬาคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปกีฬานะครับเป็นอย่างไรติดตามในช่วงหน้าครับกับฟังความคิดดีๆครับ
ถ้าอยากมีความสุขสักหนึ่งชั่วโมงลองหลับตา ถ้าหนึ่งปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเองถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
ในเกมฟุตบอล การไปให้ถึงคำว่าดีที่สุดต้องซ้อม และถ้าอยากไปให้สูงกว่า ต้องซ้อมให้หนักกว่า คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์
Two Lions, One Pride.
สิงห์ Corporation and Chelsea Football Club.
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
เป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่พระท่าน นายกรัฐมนตรีนะคะคือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้ ให้เป็นนโยบายของทางรัฐบาลเอาไว้นะคะว่าเราจะต้องมีการปฏิรูปประเทศไทยเพราะฉะนั้นจากจุดตรงนี้ท่านให้ตัวนี้เอาไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นจากจุดตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็เลยได้มอบหมายให้คณะนักวิจัยจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้นะคะซึ่งพอเราได้รับโจทย์นะคะจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในเรื่องของการที่ต้องปฏิรูปการกีฬาของประเทศไทยนั้นเนี่ยเราได้มีการเดินทางไปสี่ภาคทั่วประเทศไทยเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนผู้มีส่วนร่วมในเรื่องของเป็นภาคีเครือข่ายทางด้านการกีฬานะคะซึ่งก็มีประเด็นสำคัญสำคัญนี้อยู่หลายเรื่องนะคะซึ่งเดี๋ยวจะขออนุญาตยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะว่าในประเด็นแรกที่อยู่ในกระเช้าแรกก็คือว่ายุทธศาสตร์ที่หนึ่งเป็นยุทธศาสตร์ของการพัฒนากีฬาและการออกกำลังกายขั้นพื้นฐานนั่นหมายถึงว่ากลุ่มเป้าหมายนั้นเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของเด็กและเยาวชนในสถานศึกษา นะคะจากจุดตรงนี้เนี่ยเราก็มามองดูว่าแล้วมันมีประเด็นอะไรเราก็ได้ไปพบกับผู้บริหารทางการศึกษาทั้งหลายแหล่ก็มาพบว่าจุดหนึ่งที่ทำให้ เด็กๆของเราเนี่ยมีสมรรถภาพทางกายลดน้อยถอยลงแล้วก็ในเรื่องของระเบียบวินัยจริยธรรมคุณธรรมก็หดหายไปมันเนื่องมาจากอะไรก็เห็นเป็นที่ชัดเจนนะคะก็เนื่องมาจากการที่เด็ก มีการลดชั่วโมงเรียนพละศึกษาในโรงเรียนนะคะจากเดิมสองคาบก็มาเหลือหนึ่งคาบจากหนึ่งคาบก็ยังมา ร่วมกันกับการสอนศึกษาอีกละแต่ไหลนะคะซึ่งชัดเจนมากเลยเวลาไปเจอกับเครือข่ายต่างๆที่ภูมิภาคกันนะคะเราก็ไปพบว่าเขาอยากจะให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งพวกนี้เนี่ยนะคะต้องถือว่าเป็นองค์กรที่ทำงานกับคนในระดับรากหญ้าจริงๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เราบอกว่าความเชื่อมโยงในการที่จะให้เขาทำงานร่วมกันกับองค์กรกีฬาที่อยู่ในส่วนภูมิภาคนี้จะทำอย่างไรนะคะซึ่งนี้ก็เป็นคร่าวๆในประเด็นประเด็นที่สองนะคะทีนี้ประเด็นที่สามก็กีฬาเพื่อความเป็นเลิศ ในส่วนของการพัฒนากีฬาเพื่อความเป็นเลิศนั้นเนี่ยขณะนี้ก็อยู่ในความดูแลของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะซึ่ง เมื่อเมื่อพูดถึงความเป็นเลิศนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะเกิดขึ้นขณะนี้ก็คือว่าจะใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาจับได้ได้อย่างไรนี่ด้วยทีนี้โจทย์ที่ทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาให้กับคณะนักวิจัยเอาไว้เนี่ยนอกเหนือจากการเก็บประเด็นต่างๆมาแล้วเนี่ยนะคะก็อยากจะให้เราหาแนวทางเป็นวิสัยทัศน์ของการปฏิรูปการกีฬาของประเทศไทยเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเราบอกว่าเล่นกีฬาและออกกำลังกายเพื่ออะไรฮะให้เป็นวิถีชีวิตจนกระทั่งเพื่อเป็นมีสุขภาวะที่ดีนะฮะของเด็กและเยาวชน กระเช้าที่สองนั้นเราพูดถึงเรื่องของการพัฒนาสมรรถนะของบุคลากรกีฬาด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬานะซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็คง ปฏิเสธไม่ได้แล้วนะฮะว่าสาเหตุหนึ่งที่การกีฬาของเรายังไปไม่ไกลเท่าที่ควรนั้นก็ด้วยการที่เรายังขาดนักการจัดการกีฬามืออาชีพนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นที่มาที่เราก็พยายามที่จะเร่งพัฒนาตรงจุดนี้นะคะทีนี้กระเช้าสุดท้ายที่เรามองอยู่ก็คือกระเช้าของเรื่องของการส่งเสริมและสนับสนุนนะคะในการที่จะให้อุตสาหกรรมกีฬานั้นเนี่ยเป็นส่วนในการสร้างรายได้ให้กับประเทศ นะคะเพราะฉะนั้นจากจุดตรงนี้เนี่ยนะคะอุตสาหกรรมกีฬาขณะนี้เนี่ยเราก็พยายามมองดูว่าขณะเข้าไปสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนะคะคือดูมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็เราก็เห็นเหตุการณ์มาตลอดนะฮะก็มองว่า วิวัฒนาการทางด้านการกีฬามีการพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆ อนาคตข้างหน้าเราเราเรามองไปตรงไปตรงนั้นถ้าจะมองตรงนั้นเนี่ยตัวเองคิดว่าเราจะต้องพัฒนาที่ส่วนที่เป็นเด็กๆและเยาวชนเนี่ยซะก่อนเพราะว่าเรื่องของคนเรื่องของการพัฒนากำลังคนนั้นเราถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากและถ้าเผื่อเราไปจับเอาตอนปลายแล้วเนี่ยนะคะไปจับเอาจุดที่มันเป็นต่อยอดไปแล้วเนี่ยอันนี้เราจะเสียใจเพราะว่าไปมองในเรื่องของแข่งขันแล้วเขาก็จะมองแต่เรื่องแข่งขันโดยที่ไม่ได้มองในเรื่องของคุณภาพในเรื่องคุณค่าของกีฬาที่จะช่วยเสริมให้เขาเนี่ยมีจุดเด่นตรงนี้เนี่ยได้ นะคะนี่ถ้าถามอนาคตต่อไปเนี่ยก็จะมองว่าการกีฬาของประเทศไทยเราเนี่ยจะเข้าสู่ยุคของการที่จะนำในเรื่องของธุรกิจกีฬาอุตสาหกรรมกีฬาในเรื่องของอะไรทั้งหลายแหล่ที่มันเป็นอาชีพทางการกีฬาพูดได้อย่างเร็วๆเลยนะคะอย่างตอบโดยไม่ต้องคิดเลยว่า ต้องไปจัดการต้องไปดูแลในเรื่องของเด็กและเยาวชนในสถานศึกษาเนี่ยซะก่อนนะเตรียมความพร้อมให้กับเขาในเรื่องของทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมสติปัญญาจิตวิญญาณนะคะโดยการใช้กิจกรรมของการเล่นกีฬาและการออกกำลังกายนี่แหละค่ะเป็นสื่อในการที่จะช่วยพัฒนาเนี่ยเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเป็นประเด็นสำคัญที่คิดว่าต้องทำก่อนนะคะแล้วอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะตามมาเองนะคะค่ะ
ครับอาจารย์เป็นไงครับฟังแล้วปฏิรูปการกีฬาของประเทศไทยจะไปยังไงครับอาจารย์
ก็ก็ผมผมคิดว่ามันปฏิรูปเพื่อจะไปรองรับ อาเซียนด้วยนะฮะว่าว่าตอนนี้เรา
ครับ
พอเข้าอยู่ในอาเซียนเนี่ย
ครับ
กีฬาก็จะหนึ่งในเสาหลัก
ครับ
ใช่ไหมอยู่ใน เสาสังคมเสาวัฒนธรรม
อือฮึ วัฒนธรรมครับ
นะฮะเพราะนั้นการที่ เราปฏิรูปกีฬาของเราในวันนี้โดยเฉพาะแบ่งเป็นสองส่วนนะฮะส่วนแรกคือให้คนไทยเนี่ย มีสุขภาพที่ดี
ครับอ่าส่งเสริมสุขภาพ
นะฮะ ออกออกออกกำลังกาย
ครับ
นะฮะเพราะการออกกำลังกายเนี่ยมันก็ทำให้เราเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าใช่ไหมฮะ
ครับ
เราจะเข้าไปแข่งขันเข้าไปอยู่ในอาเซียนเราก็พร้อมเสร็จแล้วเราก็มีโอกาสโครงการที่จะให้กีฬาของเรานี่เป็นเลิศ
ครับ
ใช่ไหมฮะนอกจากเป็นเลิศในระดับอาเซียนแล้วใช่ไหม
ภูมิภาคนะครับอืม
มันก็ต้องเป็นเลิศในระดับ เอเชียด้วยระดับโลกด้วยเพราะฉะนั้นท่านสุพิษเนี่ยท่านเป็นคนที่
ครับ
มองกีฬาในมุมของเขาเรียกว่า Olympic philosophy
ครับ
ใช่ไหมฮะว่าโอลิมปิกจริงๆแล้วมันไม่ได้แค่มีเหรียญทองอ่ะใช่ไหม
อืม
มันเน้นเรื่องภาวะผู้นำเน้นเรื่องความโปร่งใส
ครับอืมสปิริตอย่างเงี้ยนะฮะอาจารย์เออ ครับอืม
เน้นเรื่องสปิริต
ครับ
นะฮะเพราะนั้น ผมก็เลยคิดว่าข้อดีของท่านสุพิษเนี่ย ท่านสอนปริญญาเอกอยู่ที่
อืม
เกษตร
ครับ
นะฮะ แล้วการที่ท่านกับผมได้พบกันเนี่ยก็มีสองสองเหตุการณ์นะหนึ่งก็คือ ผมได้ทำ research
อืม
ที่ที่มูลนิธิเนี่ย
ครับ
แล้วก็ได้นำเสนอเรื่อง Sport and Tourism
ครับ
นะฮะ แล้วก็สปอร์ตเนี่ยมันก็จะไปกระทบเรื่องธุรกิจ
อืม
นะฮะเรื่องการจัดอีเวนต์
อ่าครับโอ้เยอะมากมายเลยครับ
หรือในอนาคตอาจจะมีการจัดฟุตบอลโลกร่วมกันเนี่ยทำให้ท่านได้เห็นว่ากีฬากับเศรษฐเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะไปด้วยกัน
ครับ ครับ อืม
ต่อไปนี้จะมีวิชาหนึ่งก็เรียกว่า Economics of Sport
อืมครับ
ใช่ไหมเสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็คือให้เห็นว่า กีฬานั้นเนี่ยจะจะเป็นช่วงที่เชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ครับ
ผมยกตัวอย่างถ้าผม ได้รับโค้ชมาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยเช่นฟีบ้าเขาส่งโค้ชมาเงี้ย
ครับ
ผมอาจจะจัดคลินิกโค้ชที่หนองคายใช่ไหม
อืมอ๋อครับ มาฝึกอา
เชิญลาวเชิญพม่าเชิญเขมรมาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือเราอาจจะจัดบาสเกตบอลในสามจังหวัดภาคใต้ใช่ไหม
ครับ ครับอืมใช้เชื่อมความสัมพันธ์นะครับอาจารย์อืม
อ่าแล้วก็เอามาเลเอาอินโดมาเพราะนั้นที่ผมไป
ครับ
ต่างประเทศกับที่ฟังท่านสุพิษเนี่ย
ครับ
มันก็คืออันเดียวกันนะฮะเพียงแต่เราเรามักจะไปมองกีฬาเป็นเรื่องของนักกีฬา
อืม
เราต้องเอากีฬาอยู่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเมนของสังคม
อืมครับ
นะเพราะนั้นรายการในวันนี้ก็เลยอยากจะ เล่าให้ท่านฟังว่า คนที่เป็นครูพละ
ครับ
ซึ่งมีอยู่มากมายในโรงเรียนนะฮะ
ครับ
ตอนหลังๆเนี่ยกระทรวงศึกษาเนี่ยก็ให้เรียนพละเนี่ยน้อยลงบิ๊กก็คงทราบ
อ๋อ จริงครับอาจารย์อืม
เพื่อจะไปเรียนวิชาการสอบเข้าสอบออก
อืมความรู้นะครับอ่า
แต่พอออกมาแล้วไม่มีสปิริต ต้องทำงานเป็นทีม
ครับ
ต้องรู้เขารู้เรารู้แพ้รู้ชนะของเรานี่แปลกถ้าไม่ชนะกูกูชกอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะซึ่งมัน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 
<laughs> กีฬาชกมวยอาจารย์
มันเป็นอะไรที่ผมผมชอบคนที่แพ้
ครับ
แต่ยอมรับความพ่ายแพ้แล้วก็เรียนจากความล้มเหลว
อืม ครับ
และผมชอบคนชนะที่ไม่ไปเยาะเย้ยคนแพ้
ครับ
สังเกตดูคนที่เป็นนักกีฬาเก่งเนี่ยเขาจะพูดเก่งใช่ไหม
อืม
เขาจะแสดงความ
เห็นนะครับอืม
ยินดีกับคนที่ชนะก่อน
เอาเวลาดูเทนนิสดูอะไรเงี้ยอาจารย์นะครับ
นะฮะ หรือคนที่ชนะก็บอกว่าคนแพ้เนี่ยเล่นดีอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็จะเป็นสังคมที่มันสามารถอยู่ร่วมกันได้นะเพราะฉะนั้นท่านสุพิษเนี่ย
ครับ
เป็น หัวใจสำคัญเพราะท่านนั่งอยู่ตรงโอลิมปิกเป็นรองประธานโอลิมปิกสากลด้วยนะก็เลย
ครับ
ถือโอกาส ใช้ช่วงนี้นะฮะเล่าให้ฟังว่าผู้ฟังที่อยู่ ในรายการของเราเนี่ยจะได้รู้ว่าเราไม่ได้มอง ทรัพยากรมนุษย์แค่แค่ทำงานใช่ไหมเรื่องกีฬาก็เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ครับผู้ชมครับเรื่องของกีฬานะครับทุกวันนี้จริงๆแล้วมีความสำคัญมากๆนะครับอยู่ในชีวิตประจำวันเลยนะครับทำให้สังคมเนี่ยสามารถใช้เป็นแกนนำได้เลยอย่างที่อาจารย์ว่านะครับให้สังคมมีสปิริตนะครับน้ำใจนักกีฬาก็จะมีสังคมที่อยู่กันได้อย่างมีความสุขนะครับเอาละครับนี่คือช่วงของฟังความคิดดีๆนะครับช่วงหน้าไปติดตามนะครับช่วงอ่านหนังสือดีๆครับ
ถ้าอยากมีความสุขสักหนึ่งชั่วโมงลองหลับตา ถ้าหนึ่งปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเองถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
ในเกมฟุตบอล การไปให้ถึงคำว่าดีที่สุดต้องซ้อม และถ้าอยากไปให้สูงกว่า ต้องซ้อมให้หนักกว่า คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ Two Lions, One Pride. สิงห์ Corporation and Chelsea Football Club.
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
เข้าสู่ช่วงอ่านหนังสือดีๆครับอาจารย์ครับวันนี้หนังสืออะไรครับ
ก็ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมกับทางคิโนคุนิยะเผอิญคิโนคุนิยะที่ผมรู้จักเนี่ยอยู่ที่เอ็มโพเรียม
อ๋อครับสาขาเอ็มโพเรียม
นะฮะ แต่ตอนนี้ขอเรียนให้ทราบว่าร้านที่เอ็มโพเรียมเก่าอ่ะ
ครับ
เขาย้าย ไปอยู่ตึกใหม่
อืม อ๋อครับ
นะฮะ แต่ว่า ผู้จัดการชื่อคุณพานุก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะ
อ๋อครับ
คือคือเรียนคุณบิ๊กว่า รายการเราเนี่ยมีไฮไลท์ทุกเดือนเรื่องหนังสือใช่ไหมฮะหนังสือเล่มนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เฉพาะหน้าปกเนี่ยผมว่ามันก็
อืม
ดึงดูดใจนะเพราะ
ดึงดูดใจอะครับอืม
คนคนคนหน้าปกเนี่ยเป็นเป็นผิวดำแต่เขาใส่เสื้อสี
ครับ ครับ สดใสอาจารย์
สดใสมากแล้วก็
ครับ
นามสกุลเขาก็เหมือนประธานาธิบดีโอบามาจริงๆแล้ว
<laughs> เป็นสตรีหมายเลขหนึ่งครับอาจารย์เออ
อ่าฮะคือหนังสือเล่มนี้ผมว่ามีข้อดี อยู่สองเรื่องก็คือว่า มันทำให้เห็นประวัติศาสตร์
อืม
ของการเหยียดผิวในอเมริกา
ครับอืมครับ
นะฮะ แล้วการเหยียดผิวอันนั้นเนี่ยก็ไม่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมาจากครอบครัวธรรมดาธรรมดานะ
อืม
สามารถหลุดจาก อะไรฮะความล้มเหลวในชีวิตใช่ไหม
สถานะอืมครับอืม
เพราะหลังล่าสุดเนี่ยก็มีการต่อสู้กันระหว่างตำรวจกับผิวดำ
ครับอืม
ในอเมริกาใช่ไหมที่มิสซูรีก็ดีที่บัลติมอร์ก็ดี
ครับ
จนกระทั่งมีคนก็บอกว่าเอออเมริกาก็มีมาร์ตินลูเทอร์คิงใช่ไหม
ครับ
เคยบอกว่าฉัน have a dream
อืม
ทำให้คนผิวดำมีสิทธิเสรีภาพแต่ลึกๆแล้ว
อ่าความฝันของเขาอืม
ท่านผู้ฟังฮะคนอเมริกันเนื่องจากผมเป็นนักเรียนที่อเมริกาด้วยเขาเขาเป็นคนที่รังเกียจ
ครับ อืม ผิวสีนะครับอาจารย์อืม
ผิวนะฮะเพราะว่า อันนี้ผิวคือสีอะไรนี้มันคือค่านิยมของคนบางคนแน่นอนคนมีความรู้
ครับ อืม อืม
คนที่เรียนหนังสือคนที่อยู่ตาม East Coast ก็ดีแถวนิวยอร์กวอชิงตันแถวแคลิฟอร์เนียมาถึงวอชิงตันเนี่ยคนเหล่านั้นมีความรู้เขาก็มองมนุษย์เนี่ยเท่ากันใช่ไหมฮะ
อ่าครับความเท่าเทียม
ข้อดีของหนังสือเล่มนี้คือให้เห็นถึงการต่อสู้
อืม
แล้วก็การเลี้ยงดู
อืม
คือเงินเนี่ย มันไม่สำคัญเท่ากับ คุณธรรมจริยธรรมในสังคม
โทษ ครับ
แล้วพ่อแม่เขาก็ปลูกฝังให้เรียนหนังสือดีใช่ไหม
อืมโอ้จบสูงด้วยนะครับ
ไปเรียนที่ปรินสตัน
ครับ Ivy League เลยนะ
แล้วเรียนไปที่ฮาร์วาร์ดนะฮะและในสุดก็ออกมาทำงานและตอนที่เขาจบ
ครับ
law ก็คือผมจะไม่พูดสมัยที่เขาแต่งงานกับโอบามาเพราะมีการพูดหลายกัน
ครับ อืม
ตอนที่เขาจบกฎหมายมาเนี่ยคุณบิ๊กลองคิดดู คนส่วนใหญ่ถ้าเขาผิวดำเนี่ยเขาก็จะบ้าเงินใช่ไหม
อืม ครับเป็นทนายความอืม
ความบ้าเงินของเขาก็เป็นทนายความบริษัทข้ามชาติ
ครับ
แต่ปรากฏว่าเขาเขาถามตัวเขาเองว่า อันนี้น่าสนใจนะบิ๊กเขาถามว่า
ครับ
purpose
อืม
แล้วก็ meaning ของชีวิตฉันคืออะไร
อืม
นะ
ครับ
ความจริงผมก็ตกใจเหมือนกันก็พูดคำว่า purpose and meaning เนี่ย
ครับ
เหมือนทฤษฎีของผมในเรื่องทุนแห่งความสุขใช่ไหม
ครับ
ทุนแห่งความสุขของผมเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่ามีเงินเยอะ ผมต้องการทำงานที่มีเป้าหมายเพราะนั้นคุณคุณ
มิเชล
มิเชลเนี่ยในสุดแกก็ตัดสินใจว่าไม่ทำงานให้บริษัทข้ามชาติ
ครับ
ไปเป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยชิคาโก
อืมครับสถาบันการศึกษาเลยครับ
ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำนะฮะ
ครับ
แล้วก็ถึงแม้เงินเดือนอาจจะไม่เท่ากับ
นักกฎหมาย
แล้วเวลาแกเลี้ยงลูกเนี่ย
ครับ
น่าสนใจมากเลยลูกแกเนี่ยต้องทำสองสองเหมือนเหมือนคุณธนินพูด
อืม ครับ
สองแรกก็คือต้องเล่นเล่นกีฬา
อืม
สอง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 อย่าง
ครับ
แล้วว่าเป็นนักเรียนเนี่ยต้องรู้สองภาษาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษท่านผู้ชมฮะ
โอ้ ครับอืม
คนผิวดำหนึ่งให้ลูกเล่นกีฬาถ้าถ้าเก่งวิ่งก็ต้องเก่งอีกอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วเขาเน้นเรื่องสุขภาพอนามัยเพราะเออมันตรงกับรายการเราพอดีอ่ะใช่ไหม
อ่า ครับใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นลูกของเขาเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงเขามีลูกผู้หญิงสองคนที่มีสุขภาพดีแล้วอย่างน้อยรู้สองภาษา
สุขภาพดีด้วยอืมครับ อืม อืม
ตั้งแต่นักเรียนมัธยมอ่ะ
ครับอืม
ผมอยากถามพ่อแม่วันเนี้ย ที่มีลูกอายุกำลังเรียนมัธยมอยู่เนี่ย
ครับ
จะมีใครไหมบอกว่าให้ลูกเรียนเล่นกีฬาสองภาษา
อืม
ผมเห็นว่าบางคนให้ลูกเรียนเปียโนใช่ไหม
ครับอ่าเล่นดนตรีไปอืม
เอ อเรียนเปียโนบางทีก็เรียนเอ่ออะไรบางอย่างแต่ว่าให้เล่นกีฬาสองอันเนี่ยเขากลัวสอบเข้าจุฬาธรรมศาสตร์ไม่ได้
ครับ ครับ อืม
สองให้เขาเรียนสองภาษาภาษาอังกฤษคนไทยก็ขอโทษนะก็แย่แล้วเรียนอีกสองภาษานะฮะเพราะฉะนั้นผมอยากให้
อืม จะแย่แล้วนะใช่ ครับ ครับอืม
อ่านเล่มนี้ดูว่าให้สำหรับคนที่สนใจความจริงของอเมริกาจะได้เห็นว่า
ครับ ครับ
พ่อแม่ที่ปลูกฝังขึ้นในในอเมริกาถ้าพ่อแม่ไม่มีความรู้เนี่ย
อืม
ผู้ชายพอมีลูกแล้วก็จะหนีผู้หญิงมาอยู่ในเมือง
อ่าทำงานครับอืม
ลูกที่เหลืออยู่ก็ไม่มีพ่อก็เกิดครามเกิดปัญหาขึ้นมาแต่เนี่ยเป็นตัวอย่างของคนที่
อืม อืม ครับ
นอกจากเขาเขา survive แล้วเนี่ยเขายังขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
ของอเมริกาได้สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง
ครับเอาละครับ
ฉะนั้นก็น่าสนใจที่เราได้ติดตามมา
ครับ แหมเสียดายนะครับเวลาช่วงนี้ไม่เคยพอเลยนะครับน่าสนใจจริงๆนะครับไปติดตามหาอ่านได้นะครับมิเชลโอบามานะครับชีวประวัตินะครับเขียนโดยปีเตอร์เซลเวนนะครับ แหมวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วครับต้องติดตามกันในครั้งต่อไปนะครับจะมีเรื่องราวน่าสนใจอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ผมอาจารย์จีระพร้อมทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ